มาเที่ยววังเดนมาร์กกันนะคะ วัง เมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว กำลังปรับปรุงอยู่ มันก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เรือกำลังออกเหลือหกลำอยู่ บนเรือก็ จะมีดิวตี้ฟรีช้อปปิ้งอะไรปลอดภาษีภาษีภาษี ก็เป็น ภาษีอะไรพิเศษ นี่กำลังจะ มาจากฝั่งสวีเดนค่ะ ลำนี้ที่กำลังไปด้านโน้นก็ ออกจากฝั่งเดนมาร์กข้ามไปสวีเดนนะคะ เมืองฝั่งเดนมาร์กเขาก็จะเรียกว่าเฮลซิงล่าง เมืองฝั่งสวีเดนฝั่งนู้นก็จะเรียกเฮลซิงบอร์ เฮลซิงบอร์ ภาษาคนไทยก็เฮลซิงบอร์ ภาษาอังกฤษก็เอลซินนอร์ เป็นท่าเรือก็จะ จอด รับส่งคนแล้วก็ข้ามไปหา ของกันและกันนะคะ น่าจะประมาณ เรือสดกันนะคะ บรรยากาศดีมาก
อุ้ยน้องเบียร์ที่เห็นหอย
น่าจะมีหอยนางรมอยู่นะจะได้แบบ อ๋อ นี่หอยแมงภู่เนาะ
ค่ะ
ปล่อยไว้เขาออกลูกออกหลานเยอะๆกันค่ะ อุ้ยดูสิ สวยมาก น้ำเย็นเจี๊ยบ
น้ำเย็นมาก
อุ้ยเป็นไงนี่ เรืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่เรือเร็ว
ผมเหรอ เหมือนฝรั่ง
เรือมามีคลื่นมาเลยนะ